แกกำลังทำอะไรนะ โทรทัศน์เครื่องนี้มีปัญหา โทรทัศน์เครื่องนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ จะมีปัญหาได้ยังไงโอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เอาบังก่อน ดูดิ บนจอโทรทัศน์มีสัญลักษณ์นี้ตลอดเวลาเลย นี่คือสัญลักษณ์ทางกรมอุตุนิยมวิทยา ฉันเข้าใจแล้ว เป็นเพราะ พวกเขาซื้อโทรทัศน์ยี่ห้อ กรมอุตุนิยมวิทยาใช่ไหม ถึงได้มีสัญลักษณ์ นี้ตลอดเวลาไม่ใช่แบบนั้น สัญลักษณ์ทางอุตุนิยมวิทยาคือ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ลักษณะเมฆ สภาพท้องฟ้าเป็นต้น รายการโทรทัศน์มักจะใช้ ขอดูกัน สัญลักษณ์ทาง อุตุนิยมวิทยาในการรายงานสภาพอากาศ โอ้ย ดีนะที่เปิดหน้าถัดไป ถ้าแกเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้ หมายความว่าอากาศ ด้านนอก ไม่สู้ดีนัก ในทางกลับกันถ้าแกเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้ หมายความว่าออกไปข้างนอกได้ วันต่อมา วันนี้แกไม่ไปงานเลี้ยงของเพื่อนเหรอ ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะออกไปดีไหม แกสามารถดูสัญลักษณ์ทาง อุตุนิยมวิทยาจากในทีวีเพื่อตัดสินใจว่าจะออกไปข้างนอกดีไหม ก็เพราะดูสัญลักษณ์ทางอุตุนิยมวิทยาในทีวีแล้วก็ลังเลเลยสิ ถึงตัดสินใจไม่ถูก ฮะ ทำไมแกดูสัญลักษณ์แล้วถึงลังเลล่ะ แกดูเองดิ อย่า ขออภัยครับ เกิดความผิดพลาดในการส่งสัญญาณ กรุณารอสักครู่เพื่อรับชมการพยากรณ์อากาศ